กาญจนบุรีจัดพิธีถวายสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าณที่บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีถวายสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยนางสาวรังสิมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวทิพรัตน์ เติมเพชร อัยการจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาไถ่เทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจทหารนักเรียนและประชาชนร่วมพิธี โดยส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ได้นำพานพุ่มเงินพานพุ่มทองถวายสักการะหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นประธานในพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง และจุดเครื่องทองน้อยบูชาพระราชานุสาวรีย์ พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรี และสวรรคตในวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวมพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษา ตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนานับประการ ทรงพระราชทานความเมตตาต่อชนทุกชั้น ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทรงเอื้ออาทรต่อผู้ทุกข์ยาก ผู้เดือดร้อนโดยถ้วนทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน สอดส่องดูแลด้วยพระองค์เองทุกหนแห่ง พระองค์ทรงเป็นพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยโดยแท้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเพียรพยายามนำธรรมชาติกลับคืนสู่แผ่นดิน และทรงช่วยยกฐานะสภาพความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ โดยโครงการของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง และโครงการของมูลนิธิอื่นๆ เปรียบได้ดั่งดวงประทีปที่โชติช่วง ให้ทั้งความอบอุ่นและสว่างไสว แก่อาณาประชาราษฎร์ทั่วทั้งประเทศ พระบุญญาธิการ พระคุณูปการ และพระคุณธรรม ล้ำเลิศเป็นที่ประจักษ์แก่ชนทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน พระเมตตาของพระองค์ยังแนบสนิท อยู่ในดวงใจของผองเผ่าไทยทั่วทุกสารทิศ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน